ก็ได้คุยกันส่วนหนึ่งแล้วที่ไปผมก็เข้าไปดูตรงที่สุดติ่งนี้ก็เข้าไปดูได้ด้วยทีหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่ามันยังลงไปไม่ถึงวันนี้ก็คงมาเข้าไปชุดหนึ่ง ส่วนวันนี้ส่วนหนึ่งผมก็อยากที่ว่าเมื่อกี้น่ะเห็นบอกว่ามันจะเป็นร่องน้ำใช่ไหมก็ให้ขึ้นไปข้างบนส่วนหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่า2-3ทีมขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินวน แยกกันออกมาก็ยังไม่เห็นร่องรอยอะไรเท่าที่ควร ทีนี้ หวายนี่น่าจะอยู่ประมาณจุดไหนจุดนี้จุดนี้หรือเปล่าครับประมาณนี้หรือเปล่า
จุดนี้ครับที่ผมพอด
หรือข้างบนอ๋อจุดนี้ใช่ไหมครับ
จุดนี้ครับ
จุดที่หวายเนี่ยนะครับนะ
จุดที่หวายนะครับ
อ๋อครับ
ที่ล่าสุดของเราที่เราเจอนะครับบริเวณนี้ขออนุญาตมันเล็กนิดนึงนะครับผมพอดไปแล้ว
ครับ อ๋อ อืม ครับครับ
นะครับห่างจากของเราก็กิโลหนึ่ง
ครับ
บริเวณสิ่งบอกเหตุที่คุณตาจะขึ้นไปก็คือรถมอเตอร์ไซค์
อ่า
กับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือหมวก
ครับ
นะครับหมวกก็ห่างจาก
หมวกก็จะประมาณจุดนี้ไหม
ประมาณครับ
หมวกแล้วก็อะไรบุหรี่ใช่ไหม
อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับอยู่บริเวณแถวๆนี้
บุหรี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ครับ
แล้วก็เดินขึ้นมานี้ประมาณนี้
ครับ เมื่อกี้ก็สันนิษฐานก็เคยคุยกับทาง นั่นว่า คิดว่าคุณตาเนี่ย ยังไงเสีย ถ้ามองดูแล้วอาจจะพยายามกลับมาเอาหวาย
ครับ
ถ้ามองอย่างนั้นนะคราวนี้พอมาเอาหวายเนี่ยพอเดินขึ้นมาเนี่ย ก็คือเท่าที่ฟังส่วนหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อ ไม่อยากจะให้เข้าวัด เพราะฉะนั้นท่านก็เอ๊ะถ้าไม่เข้าวัดไปยังไงดีวะอาจจะมองอย่างนั้นก็เลยว่าต้องหาเส้นทางเดินให้มันหลีกเลี่ยงแต่พอไปจริงๆแล้วอาจจะไปพอมาไปจริงๆมันจะไปไม่ถึงฝายมันก็อาจจะมาขึ้นมาข้างบนครับเพราะคราวนี้ ผมก็เลย คุยกับทีมงานว่าส่วนหนึ่งเอ๊ะถ้าไม่งั้นเนี่ยเพื่อนอาจจะเดินขึ้น ข้างบนนี้ไหมจะเดินไปเรื่อยๆไปจนสุด แล้วขากลับลงมาอาจจะลงมาไม่ได้เงี้ยไม่รู้จะไปยังไงต่อ
จะตัดเสียไว้จะไม่ถูก
ครับนั่นแหละจะไปตัดเข้าลงมาหาหวายเนี่ยถ้ามองอย่างนั้นนะ ปรากฏว่าลงมาไม่ถูก ก็เลยจะพรุ่งนี้ทีมของผมจะสกรีนก็คือว่าประมาณ4ชุด เดี๋ยวจะให้ขึ้นภู นะครับเตรียมสัมภาระ ไป3 วัน 2 คืน นะครับ ก็ลองดูว่า ทีมป่าไม้จะไป3 วัน 2 คืนอาจจะลองดูซิว่าถ้าทีมทหารจะจัด จะเป็นยังไงหรือจะทหารก็ไม่ได้นั่นก็เอาอยู่ข้างล่าง มันก็จะมี2ช็อตพวกนี้นะครับ2ช็อต
คือ3 วัน 2 คืน
ชุดหนึ่งจะขึ้นไปข้างบนเลย ถ้าเจอโชคดีที่เจอนะครับก็จะลงมาก่อนแต่ถ้าไม่เจอก็จะให้เดินไปจนอาจจะไปทะลุอีกซีกหนึ่งของฝั่งทางนี้ ก็เผื่อคุณตาไปแล้วอาจจะเดินไปเรื่อยๆ นะครับนะเพราะว่า ถ้าดูแล้วท่านเองก็หนึ่งเคยเป็นทหารเก่าเคยเป็น ตำรวจเก่าใช่ไหมครับ
เป็น
เป็นอส
อสเก่า
อาจจะมีการดำรงสามารถดำรงชีพในป่าได้แล้วก็จะไปเรื่อยๆแต่บางทีอาจจะจำทิศทางไม่ได้ อันที่สองพรุ่งนี้ก็จะจัดอีกชุดหนึ่งผมก็จะเหลืออีก4ชุด ก็จะลืมทีมทหารกับทีมกู้ชีพกู้ภัย คราวนี้อย่าลืมว่าด้านทางนี้เรายังไม่ได้สแกนอะไรเลย นะครับนะ เท่าที่ฟังมาก็คือว่าเวลาคุณตาลงมาเนี่ยบางทีหลง
ครับ
เอารถจอดตรงนี้กลับไปหลงลงด้านนู้นบางทีกลับมาไม่ถูกต้องให้ทางชาวบ้านใช่ไหมครับเท่าที่ฟัง
ครับชาวบ้าน
พามา
พามา
เพราะฉะนั้นอาจจะวันนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นได้แต่ปรากฏว่าถ้ามาคิดอีกอย่างว่า พอท่านลงมากลายเป็นตอนกลางคืน
หลงอีก
ลงมาไม่ได้เจอไม่ได้ลงมาตรงป่ายางอาจจะไปลงมาเจอป่ามันก็นี้ตรงป่ามันถ้าเกิดมันตรงไหนที่มันขึ้นสูง
ไม่เจอใคร
เราเดินครับทะลุในป่ามัน ก็มีโอกาสที่จะหลงในตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มานั่งคิดอีกเราคือตอนนี้มันสามารถคิดได้ไปหลายๆอย่างนะครับนะ
หลง
ก็จะนี้อาจจะแบ่งเป็น2ชุดพรุ่งนี้ก็คือชุดหนึ่งขึ้นป่า ไปนอนค้างเลยแล้วก็ดูที่ว่าเป็นยังไง3 วัน 3 คืนให้เดินทะลุไปถึงนู่นด้วยแต่เดี๋ยวก็อาจจะต้องมาเซตกันดูว่า มันอาจไม่ใช่ว่าเดินไปนั่นมันอาจจะต้องมีจุดเหมือนถ้าว่าเราจะต้องเดินจากจุดไหนจุด ที่เราเจอก้นบุหรี่สุดท้ายแล้วมามองดูที่ว่าถ้าเจอก้นบุหรี่เนี่ยเส้นทางที่จะถ้ามองว่าเอา ว่าเพื่อนจะไปเอาหวายเนี่ยแล้วเพื่อนจะต้องเดินขึ้นไปยังไงแล้วก็จะย้อนมายังไงอาจจะต้องมาวางตรงนั้นกันก่อนนะครับนะแต่ว่าส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็ดูแล้วกันว่า พรุ่งนี้อาจจะจัดเป็นทีมปรับใหม่ก็ได้ ไม่อาจเป็นทีมก็ได้หรือเราอาจจะเดินเป็นหน้ากระดานก็ได้ใช่ไหมครับมันก็จะง่ายขึ้น ก็ลองเดินเพราะว่ามันตรงนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ กระดานนี้หมดเสร็จตรงนี้นั่นแล้วเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งก็จะเดินไป เนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับ มีอีกอันจุดหนึ่งปรากฏว่ายังคาใจกับทาง ญาติอยู่นะครับทางหลานเพื่อนก็ว่า
ครับ
มันจะมีจุดที่ว่า หลังจากที่เราเจอนี่ประมาณหวายนี่ใช่ไหมประมาณหวายอยู่ตรงไหนประมาณนี้ นะครับจากหวายแล้วก็ดูที่ว่าถ้าเราจะเดินมาหาตรงก้นบุหรี่นะ อาจจะเดี๋ยวอาจจะจัดสักชุดหนึ่ง
ครับครับ
เราลองเดินตรงนี้ดูซิว่ามันจะนั่นไหมลองดูอีกทีหนึ่ง
คือสกรีนซ้ำอีกรอบ
สกรีนซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อนั้นแล้วกันนะครับ ก็เหมือนกับว่าพรุ่งนี้ก็เป็น3ชุดชุดหนึ่งขึ้นเขาไป
ครับ
จะมีทีมป่าไม้ประมาณสัก4ชุด อยู่ข้างล่างนี้ก็กระจายกันดูแล้วก็อาจจะมีอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะไปดู
คือทหาร ครับ
ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า ก็ลองดูนะครับนะ ถ้า ก็ ภาวนาให้เจอแล้วกันนะครับเนาะเราก็จะได้เสร็จสิ้นภารกิจของเราซะถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันอีกอะตรงนี้ก็ต้องมานั่งคุยกันอีกว่าเราจะเอาต้องเอายังไงต่อแล้วกันนะครับนะครับ
สาธุครับผม ครับครับผม ก็คุยครับคุยครับยินดีครับยินดี
มีใครมีความคิดเห็นอะไรจริงๆของพวกนี้นะครับ ถ้าใครมีความคิดหรือมีแนวนั้นเสนอออกมาได้
ครับ
แล้วเราจะได้มานั่งวิเคราะห์กันนะครับเพราะว่าบางอย่างเราก็คิดไม่ถึงก็มีนะครับนะ
อยู่ด้วยกันหลายคนแล้วก็
บางที ใช่ใช่ใช่
ช่วยระดมความคิด
บางครั้งก็เหมือนเนี้ยไปนั่งคุยนั่งอะไรบางทีมันก็ได้แนวคิดขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นไปอย่างนั้นไหมได้ยังไง
ใช่ ก็เอามาขยายเพื่อที่จะ
นะครับ
ปรับเพื่อที่จะ
โอเคนะครับเนาะมีอะไรแค่นะครับ
หาช่องทางในการค้นหา ตาลุงคุณตา
ผู้กองว่าไงครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีนะ ก็ว่าไงผู้ช่วยผมครับ
ก็
ไม่มีนะโอเคครับ
คือ ขออนุญาตเสนอในส่วนที่จะขึ้นอย่าง ขึ้นภูนะครับ ก็คือผมก็คือขึ้นภูไปของในส่วนของป่าไม้จะเป็นกรณี
ขออนุญาตจัด6ได้ไหมครับพี่ ผมจะเสนอนายคือจัด6ก็คือ2ที่ไปอ้อมนะครับแล้วก็ที่มานี่แล้วก็2ที่ขึ้นนี่จะขึ้นข้างบน ผมก็เซตแบบนี้ ก็เอาเป็น3พื้นที่นะครับ3 AO นะครับเดี๋ยวผมจะไปเสนอ ผู้เข้ากองพันนะครับผู้พันท่านจะมาพรุ่งนี้นะครับวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับ ก็เราก็จะตกผลึกกัน นี่แล้วก็จะเสนอตามแผนของ หัวหน้านะครับแล้วก็ตามที่เราคุยกันแล้วผมก็จะไปเสนอท่านนะครับจัดชุดแบบนี้ขออนุญาตครับเป็น3 AO 3พื้นที่ เราจะไม่ตัดประเด็นนี้แต่ประเด็นหลักๆก็คือ พื้นที่ที่เราเห็น บริเวณเขาแล้วก็ขออนุญาตช่วยให้พี่ๆที่มีประสบการณ์ของที่ ป่าไม้ครับก็ สกรีนอะไรเก่งนะครับจะตัดอันนี้2 อาทิตย์3 อาทิตย์ ก็ขอให้พี่ช่วยจัดให้ไว้เซตไว้ให้ผมเลยนะครับพี่ ก็มีประมาณ
จริงที่ท่านเคยโดนพระที่วัดเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้เข้าวัดนะฮะแล้วก็เอาข้อเท็จจริงที่ท่านเคยหลงไปเจอชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดเอามามัดรวมกันเนี่ยมันมีทางเป็นไปได้อยู่ทางนึงคือ พอแกไปลืมมัดหวายหรือว่าแกไปหลงเอาไว้ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันเยอะพอสมควรแล้วแกกลัวพระ จะห้ามไม่ให้แกขึ้นไปเนี่ยแกก็เลยใช้วิธีการขึ้นทางนี้ นะฮะแกตัดขึ้นทางนี้แล้วแกไปเจอ ขออนุญาตครับแกไปเจอหวายแล้วแกไปตัดแล้วแกไปลืมหมวกตรงนั้น นะฮะแล้วพอได้ตรงนั้นปุ๊บแกก็เดินตัดขึ้นไปตรงหนองหอยเพราะว่า มันจะถ้าเดินตัดขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยมันจะเลยแนวของ แนวเขตของวัด นะฮะถ้าแกตั้งใจอย่างนั้นนะครับก็คือเดินให้มันเลยแนวเขตวัดแล้วแกค่อยเดินอ้อมเข้าไปเอาหวายของแกเนี่ย
ไปตามเส้นทางที่เราลงมาเนี่ย
ใช่
คือเส้นทางนี้
ใช่ครับ แต่ว่าตรงที่เจอก้นบุหรี่เนี่ยมันจะขยับขึ้นไปอีกนะครับขยับขึ้นไปอีก ผมก็เลยสันนิษฐานว่าพอแกไปถึงตรงนั้นเนี่ยแกอาจจะเหนื่อยนะฮะถ้าเดินเนี่ยถ้าคนแก่เดินเนี่ยถ้าเท้าออกแล้วก็อาจจะไปเหนื่อยตรงนั้นแกไปพักดูดบุหรี่แล้ว ทีเนี้ย มันก็มีสองทางก็คือแกต้องขึ้นหลังภูไป นะฮะตรงที่ท่านหัวหน้าจะไปสแกนอยู่แล้วนะฮะตรงหลังภูมันจะมีพื้นที่อยู่ตรงนึงที่หนึ่ง ที่ผมคิดว่าแกน่าจะเดินตัดไปก็คือจากจุดที่เจอก้นบุหรี่แกเนี่ยลากเส้นไปหามัดหวายของแก นะฮะแกอาจจะเดินตัดไป นะครับ แล้วแกอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะไปพักเหนื่อยพักอะไรระหว่างทางนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็น
ที่ลาดชัน
ที่ลาดชัน ครับ เป็นที่ลาดชัน มันจะชันมากนะฮะการเดินสแกนเนี่ยมันจะ
ค่อนข้างจะลำบาก
ใช่ครับมันถ้าเกิดแกยังพอจำจุดที่แกเอาหวายไปทิ้งไม่ได้เนี่ยแกอาจจะขึ้นไปตรงนั้นแล้วแกอาจจะตั้งใจจะเดินตัดไป ตรงที่เจอมัดหวายอะครับ ผมก็เลยว่า พรุ่งนี้ก็จะจัดชุดอยู่แล้ว ที่จะไปสแกนตรงนั้นนะผมอยากให้
ไปเริ่มต้นที่ก้นบุหรี่
ไปเริ่มต้นที่ก้นบุหรี่นะครับสักถ้าชุดเดียวผมว่าไม่น่าจะพอ เพราะวันนี้ผมไปเดินมาเองทุกวันนะครับ ผม
สำรวจพื้นที่มาเต็มรูปแบบเหมือนกัน
ครับ ผมรู้ว่าเวลาเดินเนี่ย หน้ากระดานถ้าเกิด10คนเนี่ย มันจะ หน้ามันจะประมาณเนี่ยฮะประมาณต้นยาง ต้นนู้นฮะแต่คือก็คือระยะสายตาคนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะเอาเต็มพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันน่าจะใช้สักสองชุด นะฮะขอบขวาเนี่ยเป็นตีนเขา ขอบซ้ายเนี่ยเป็นสันเขา แล้วก็เดินตีไปนะครับ ผมคิดว่า ผมอยากเสนอแผนตรงเนี้ยฮะเพราะมันผมยังติดใจตรงนั้นอยู่ว่าแกน่าจะตั้งใจไปเอามัดหวายของแก
ก็ไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นก็อาจจะปรับได้ครับนะแต่อาจจะปรับขึ้นไปข้างบนมากก็
เนี่ย
ก็เริ่มเรียงเดี่ยว
<laughs> มันก็จะเริ่มเป็นแถวตอนเชียงเดี่ยว
มันเป็นคอขวด
แต่ว่าพอพี่ๆทหารเขาเดินเนี่ยคือเขาจะไปพอดจุดแล้วก็จับทิศ
อืม
แล้วก็ทิศใครทิศมันอย่างเงี้ยฮะจับไปสมมติทิศ180ก็หน้า180ของใครของมันแบบเนี้ยมันจะสกรีนได้ชัวร์กว่า
ไม่ทับกัน
ใช่ครับมันไม่ทับกัน แล้วก็มีขอบซ้ายขวาครับ
แล้วผมอยากจะขอเพิ่มนิดหนึ่งตรงที่ว่า ตอนที่ วันก่อน ผู้หมวดโต้ง